สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบเช้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมอยู่ หากยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้เราก็ยังได้สิทธิ์ในส่วนของ Member กันด้วยนะครับก็สามารถกดดูสิทธิ์ของ Member ได้ที่รายละเอียดที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเราก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่ภาพเดือนกันก่อนครับวันนี้วันสุดท้ายของเดือนแล้วจะจบแบบนี้จริงๆหรือไม่ถ้าจบแบบนี้นะครับเดือนหน้าต้องบอกว่ามีโอกาสมีความน่าจะเป็นที่จะกลับตัว เป็นการปิดบวกได้สำหรับภาพเดือนนะครับแต่จะมาในท่าไหนกระบวนท่าไหนเดี๋ยวเราได้จบเดือนกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราได้มาพูดคุยกันนะครับ สำหรับรายละเอียดของภาพเดือนนะในสัปดาห์นี้วันเสาร์เนี่ยก็จะได้ลงรายละเอียดกันลึกๆสำหรับภาพเดือนกันด้วยนะครับสำหรับแผนของทั้งเดือนแล้วก็ในการเดินแท่งเทียนของแต่ละสัปดาห์กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ไปพูดคุยกันนะก็ยังรอดูการปิดอยู่นะครับ มาที่ภาพของวีคครับด้วยภาพของวีคเนี่ยต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่า มีโอกาสความน่าจะเป็นนะครับที่จะถูกทุบลงมาได้ นะผมพูด plan plan ให้คร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันคือสมตอนนี้เดือนเดือนเราเห็นภาพแบบนี้อยู่หางยาวๆนั่นหมายความว่าเดือนหน้ามีโอกาสถูกซื้อกลับเข้ามาได้ถูกไหมครับทีนี้เนี่ยการจะซื้อกลับเข้ามาได้เนี่ยแล้วด้วยวีกดไว้แบบนี้เนี่ยในช่วงระหว่างเดือนเนี่ยผมกลัวว่า อ่าหนึ่งถึงสองสัปดาห์แรกนะครับอาจจะเป็นการเทขายลงมาก่อนแล้วก็ไปซื้อกลับขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นะครับอันนี้คือภาพภาพของทั้งเดือนถ้าเดือนปิดแบบนี้นะครับซึ่งก็จะมารับกับสัญญาณของแท่งตัวนี้ด้วยเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยยังมองว่ายังมีโอกาสถูกทุบลงมาได้แต่จะทุบแล้วหลุดลึกหรือไม่เนี่ยต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งต้องอยู่กับการปิดของเดือนด้วย ถ้าเดือนปิดสูงปิดในลักษณะกลับตัวอาจจะทุบลงไม่ได้ลึกมากอาจจะลงไปไม่ถึงฝันแถวๆหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์อาจจะเบรกซะก่อนนะครับแล้วก็ทำการ rebound ขึ้นในปลายเดือนอ่ะภาพนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นภาพนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเจอ sideway กันหนักๆอีกแล้วนะครับต้องบอกเป็นช่วงที่ไม่ดีเลย นะเป็นช่วงที่แบบ sideway ติดอยู่ในกรอบแบบนี้ลักษณะอาการนี้ผมว่าตลาดจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะมาทรงไหนแต่เราก็ต้องปรับแผนปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้นะครับนะก็เอาเป็นว่า ยังระวังแรงทุบแรงขายลงมาจากโซนนี้กันอยู่นะครับมากันที่ในภาพของ day ครับผมต้องบอกว่าภาพของ day ตอนนี้ภาพของ day ยังติดตามในส่วนของต้าน บี สอง กันอยู่หลังจากที่ราคาขึ้นมาครับในช่วงตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่ก็ยังผ่านไม่ได้และก็ยังหลุดลงมาไม่ได้ตอนนี้ต้องบอกว่าและวังก็คือยังรออยู่ครับว่าจะเลือกทางทางไหนสักทางหนึ่งแต่เนื่องจากเทรนด์นะครับเทรนด์เนี่ยเป็นทิศทางของการลงนะครับแล้วก็ อยู่ในกรอบต้องบอกว่าเป็นกรอบที่เป็นแนวต้านนะครับในทิศทางของการลงแบบนี้ผมจึงให้น้ำหนักในทางลงเนี่ยมากกว่าทางขึ้นนั่นเอง นะครับเอาเทรนด์มาประกอบด้วยนะก็ดูการทดสอบอะไรแถวนี้เนี่ยยังค่อนข้างติดยังไม่สามารถที่จะปรับตัวขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นยังระวังแรงขายอยู่นะครับถ้าสามารถหลุดลงมาปิดต่ำกว่าในส่วนของ บี สอง ได้กระชากลงมาปิดแบบนี้ก็ต้องหาจังหวะ follow trend กันแหละนะครับลงไปเอาเป้าบริเวณหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเดือนปิดสูงเนี่ยอาจจะลงไปไม่ถึงฝันหรือเปล่าอาจจะลงมาสักแค่ครึ่งเดียวหรือเปล่าหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หรือเปล่า แล้วยกกลับก็เป็นไปได้เดี๋ยวยังไงต้องติดตามใกล้ชิดในสถานการณ์ช่วงแบบว่าวันต่อวันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนเล่นภาพเดย์นะครับเราต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้านนะครับบริเวณหนึ่งแปดหกสี่ไม่สามารถกลับขึ้นมายืนได้ นะตอนนี้แนวต้านต้องบอกว่าแนวต้านระดับ day เนี่ยเอาวางตัวเลขกลมๆเนี่ยผมวางให้หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์แล้วกัน นะครับหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ถ้ายังยืนไม่ได้ต้องบอกว่าก็ยังมองเป็นภาพทุบแหละเมื่อวานก็ขึ้นมาทดสอบแล้วก็ถูกทุบลงมาก็ยังเป็นกรอบ sideway นี้อยู่นะครับจริงๆจะไปเข้าข้างฝั่ง short เสียทีเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะฝั่งรับก็ไม่ยอมเหมือนกันใช่ไหมครับฝั่งรับก็ไม่ยอมเดี๋ยวเดี๋ยวรับเนี่ยต้องบอกว่าอยู่บริเวณหนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งแปดสี่ศูนย์เนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกัน ในกรอบเนี้ยสู้กันไปสู้กันมา ทั้งสองฝั่งทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงก็ยังไม่ยอมกันสักฝั่งเหมือนกันแต่ด้วยความที่มันสู้กันในช่วงระหว่างที่เป็นเทรนขาลงเราจึงให้ให้ให้น้ำหนักไปทางฝั่งลงมากกว่านะครับก็รอดูครับว่าจะถูกทุบได้หรือไม่หรือจะเบรกกลับขึ้นไปแล้วไปเล่น ต้านด้านบนที่หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งแปดเก้าศูนย์นั่นเอง นะก็เดี๋ยวต้องรอดูครับแต่ตอนนี้ตราบใดที่ยังไม่ได้หลุดไม่อะไรผมก็ขอเข้าข้างฝั่ง short ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเทรนด์ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะครับ อ่ามันอาจจะเบรกก็ได้นะคือผมไม่สามารถรู้ได้หรอกว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงผมไม่ใช่ผู้กำหนดราคาใช่ไหมแต่ผมไปเข้าข้างฝั่ง short เพราะเทรนด์มันเป็นลง อยู่นะครับเทรนด์ยังเป็นลงอยู่ผมจึงให้น้ำหนักฝั่ง short มากกว่า นะครับเท่านั้นเอง ไปที่ภาพของสี่ชั่วโมงครับภาพสี่ชั่วโมงก็ต้องบอกว่าเราก็จะได้เห็นพฤติกรรมมากขึ้น ในการที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ในแนวต้านนี้นะครับต้องบอกว่ากรอบของราคาเนี่ยก็คือกรอบนี้ครับที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่ใน day นะครับผมขอย่อยมันเป็น ดี หนึ่งจุดสอง นะครับและก็ ดี สอง แล้วกันซึ่งในกรอบนี้โซนนี้ภาพเดิมมันก็เคยเล่นมาอยู่แต่ภาพเดิมที่มันเคยเล่นมาเนี่ยมันก็ถ้าเกิดเรามองแบบไม่ได้เข้าข้างฝั่ง sell นะครับมันก็ไม่ได้มาอยู่นานแบบนี้ในต้านนี้ทุกๆครั้งที่มันกลับมาที่มันขึ้นมาทดสอบมันควรจะมาแล้วก็ลงเลยอ่ะอันนี้คือภาพเดิมๆแต่ตอนนี้มันมาแล้วมันไม่ยอมไปอ่ะพอมาไม่ยอมไปอันนี้ถามว่าแน่นอนครับฝั่ง short ก็เสียวเหมือนกัน ใช่ไหมมาเราจะไม่ใช่หลับหูหลับตาเข้าข้างฝั่ง short อย่างเดียวนะแต่ก็ต้องมองพฤติกรรมแบบนี้ว่าเอ้ยสี่ชั่วโมงมันพฤติกรรมแม้จะมาแนวต้านแต่มันก็มาไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นฝั่ง short ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงฝั่ง short ก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเมื่อวานผมยังแอบแอบมองว่าเอ๊ะมีการตั้งเทรนเป็น sideway ขึ้นมาหรือเปล่ามีการตั้งเทรนเป็น sideway up ขึ้นมาเล็กๆหรือเปล่าแต่ว่าเช้านี้เปิดตลาดมาก็เห็นการทุบการหลุดเดี๋ยวจะเห็นภาพชุดนี้ ในหนึ่งชั่วโมง นะครับสำหรับการย่อขึ้นมาก็คือเล่นในกรอบย่อชุดนี้แหละเพราะนั้นมีโอกาสที่จะทุบลงมาได้อยู่นะครับเห็นการหลุดเมื่อเช้านี้เดี๋ยวพาไปดูในชั่วโมงครับไปดูชั่วโมงกันอ่ะจำภาพเมื่อสักครู่ได้นะครับกรอบเมื่อสักครู่นี้นะครับกรอบเมื่อสักครู่นี้คือกรอบนี้นะครับกรอบนี้นะด้านบนคือ ดี หนึ่งจุดสอง นะครับตรงนี้คือ ดี สอง อันนี้เป็นเส้นของชั่วโมงเองนะครับสิ่งที่ผมมองที่ผมตาม นะครับต้องบอกว่าเราคือการเล่นในกรอบภาพหลักมองเล่นในกรอบก่อนนะครับแล้วก็มองเล่นในกรอบแบบนี้ทีนี้ชุดในช่วงสามวันสี่วันที่ผ่านมานะครับก็คือล้นๆไปช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วด้วยเนี่ยเราเห็นการเล่นในระดับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นการ sideway up ขึ้นมาในชุดนี้ผมก็ยังมองอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อวานนี้มันมันจะรับตัวนี้แล้วยกเลยหรือเปล่า ยังมีความกังวลนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ยังไม่หลุดตัวนี้นะมาหลุดเอาเมื่อเช้านี้ก็ยังดูว่าเอ๊ะในส่วนของการ sideway ชุดนี้จะมีนัยยะมีน้ำหนักแค่ไหนนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็ได้เห็นการชะลอของต้านนะครับคือมองง่ายๆ การที่โมเมนตัมเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับถ้าเกิดมองในภาษาของคนที่ เล่นพวก oscillator ก็คือ divergence ก็เป็นเป็นภาพของ divergence เล็กๆคลื่นหนึ่งก็เลยมองว่าเอ๊ะน่าน่าจะหมดแรงการขึ้นนะครับก็เลยยัง ยังรอยังสู้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้มาสู้ buy ด้วยตรงนี้ก็เห็นภาพโมเมนตัมที่มันเปลี่ยนไปนี่แหละนะครับเห็นการเหวี่ยงการแกว่งคือกรอบไม่ได้แบบไม่ได้เป็น sideway up ที่ขนาดแบบแข็งแรงนะครับคือถ้าแข็งแรงเนี่ยเมื่อวานต้องยกสูงกว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็ทุบกลับอ่ะอันนี้เป็นโมเมนตัมที่ ที่แข็งแรงแต่ทีนี้พอยกขึ้นมาปุ๊บโมเมนตัมเปลี่ยนอ่ะเริ่มชะลอไม่สามารถทำ high ที่ ที่สูงขึ้นไปได้ก็เลย ยังมองว่าไม่ไม่น่าจะเป็น sideway up ของหนึ่งชั่วโมงที่สมบูรณ์ได้ก็เลยยังยังเข้าข้างฝั่ง short อยู่นะครับก็ยังตามแหละยังหาพฤติกรรมเล็กๆนะครับจากชั่วโมงจากสี่ชั่วโมงเนี่ยสำหรับการที่จะปรับตัวขึ้น เปิดตลาดเช้ามาก็เห็นการทุบนะครับก็เลยอ่ะ น่าจะมีโอกาสกลับลงมาเล่นในกรอบ อีกครั้งนะครับกรอบที่เราพูดถึงก็คือกรอบนี้กับกรอบนี้ถูกไหมครับก็คือ ดี หนึ่งจุดสอง และ ดี สอง อ่ะก็ราคาหลุดลงมาขึ้นมา retest trend ก็มองอยู่ครับว่าจะติดแถวนี้และกลับตัวลงมาได้หรือไม่ก็รอติดตามอยู่นะครับอันนี้เป็นภาพของชั่วโมงเป็น pattern ของชั่วโมงที่มองอยู่ก็ลอง พิจารณาดูนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสิบห้านาทีมีอะไรเป็นสัญญาณเข้ามาบ้างนะครับสิบห้านาทีก็ต้องบอกว่าเนี่ยแหละครับแนวรับสำคัญ การกลับขึ้นมา retest หลังจากที่ร่วงมาเมื่อเช้าก็ถูกซื้อกลับขึ้นมา retest นะครับก็ต้องดูว่าจากจุดนี้นะครับจะสามารถทุบกลับลงมาเล่นได้หรือไม่นะครับเป้าแรกก็อาจจะมองกันที่ที่ low เดิมก็ได้ครับแถวแถวหนึ่งแปดสี่ห้านะครับเป็น low เดิมเป็นเป้าเดิมนะครับอันนี้สำหรับคนเล่นกรอบสิบห้านาทีนะเพราะมอง low ค่อนข้างที่จะมาในลักษณะนี้นะแล้วมีการทำ low ก็เอาง่ายๆคุยกันง่ายๆก็เหมือนเป็น sideway ของสิบห้านาทีอีกทีหนึ่งนั่นแหละนะครับเป็น sideway down นะครับเพราะนั้นกรอบมีโอกาสจะทุบจากบริเวณนี้ลงมาหนึ่งแปดสี่ห้าได้นะครับแต่เดี๋ยวก็ต้องดูครับดูว่าชั่วโมงกลับมายืนในกรอบในเทรนด์นี้หรือเปล่านะครับก็ให้น้ำหนักนี้ไปก่อนสำหรับเช้านี้นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตในรอบค่ำนะครับเดี๋ยวเราจะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าภาพในชั่วโมงหรือสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ให้ยังให้ภาพในกรอบนี้นะครับก็คือ ดี หนึ่งจุดสอง นะ main หลักตอนนี้ ดี หนึ่งจุดสอง และ ดี สอง ยังให้ main หลักแบบนี้ไปก่อนนะก็คือจริงๆด้วยราคามันก็แทบจะไม่มีอะไรมันก็ sideway อยู่แบบนี้แหละนะครับก็ต้องให้ภาพแบบนี้ไปก่อนก็ในโซนบนก็ถือว่าเป็นโซน short และการโซนล่างก็เป็นถ้าเกิดใครเสี่ยงอยากจะสู้อยากได้เล่นฝั่ง buy รอจังหวะนานๆไม่ได้ก็ไปเสี่ยงเข้าก็ไปเล่นจังหวะเอารอโซนล่างแล้วกันก็เดี๋ยว template ยังไงก็อัปเดตได้ที่หน้าเว็บแล้วกันนะครับก็จะลง template ฝากไว้ให้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคก็ภาพเช้านี้คงยังมองไปแบบนี้ก่อนเดี๋ยวรอดูรอบค่ำอีกครั้งหนึ่งเมื่อวานก็อู้ใช่ไหมไม่ได้มาเมื่อวานรอบค่ำนะครับคือจริงๆอ่ะมันเหมือนเดิมไงต้องบอกว่ามันเหมือนเดิมเลยเลยก็ยังรอดูครับมันไม่ได้มีกลยุทธ์อะไรใหม่เข้ามาหรือมันมี มีแผนหรือกรอบอะไรใหม่คุยกันไปก็มันก็คือภาพเดิมนั่นแหละนะครับก็เลยอาจจะเมื่อคืนอาจจะเลยก็เลยงดในส่วนของการไลฟ์ลงไปนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมแถวนี้จะหลุดทางไหนแหละนัยยะสำคัญตอนนี้อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในรอบค่ำถ้าตลาดมีการเปลี่ยนแปลงนะนะครับขอบคุณครับ